บ่นน้องทำไม หือ บ่นน้องทำไมลูก ไม่บ่นไม่บ่นไม่เอารักกันรักกัน ถี ถีจ๋า โอ้โหทำความสะอาดใหญ่เลย ขึ้นไปเลยลูกขึ้นไป อะไร อย่าดุน้องอย่าดุน้อง นี่คุณหญิงดุมากเลยนะคุณหญิงอ่ะ ดุน้องทำไมลูกอะ ดุน้องทำไม โอ้โห ทำความสะอาดโชว์เลยนะพี่น้องครับ ฟินเลยดูว่าเขาทำความสะอาดดีดีนะคุณหญิงบ้านเนี้ยเขาเป็นแมวที่สะอาดสะอ้านมากทุกคน ว่าน ว่าน โอ้โหไม่มีเสียงเหมือนพี่เศรษฐีเลย ว่านครับว่าน อะ ถีเป็นไร ว่าง ว่าง ว่างอะลูก ถีจ๋า งา งา จ้า
มีหลายหลายท่าทางหลายบุคลิกมากนะทุกคนดูสิดูน้องแมวตัวสีขาวน้องชายมั่งมีแมวขาวมณีตาสองสีนะทุกท่านที่วันนี้เขามีความเชื่อมากเลยเขานั่งอวดความหล่อของเขาและดูมุมนี้สิทุกคนดูมุมนี้เขาแทบจะขี่หัวเราแล้วนะทุกคนดูสิวันวันหนึ่งน้องชายเด็กชายมั่งมี